สิบ อันดับเรือดำน้ำที่อันตรายที่สุดในโลก หากจะพูดถึงการต่อสู้กันทางทะเลนั้น เรือดำน้ำย่อมเป็นหนึ่งในอาวุธที่อันตรายที่สุดที่มนุษย์มีอยู่ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูกันว่า สิบ อันดับเรือดำน้ำที่อันตรายที่สุดในโลก มีลำไหนที่น่าสนใจ และราคาคิดเป็นเงินไทยจะเยอะกันขนาดไหน เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ อันดับที่ สิบ เอส สองหก ที หยวนคลาส เรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าคลาสหยวน ที่ทางรัฐบาลไทยกำลังจะจบการซื้อขายกับทางประเทศจีน เป็นเรือดำน้ำยุคใหม่ที่ทันสมัยที่จีนสร้างขึ้นเองมากับมือ โดดเด่นด้วยระบบ เอ ไอ พี หรือ Air Independent Propulsion ช่วยให้ปฏิบัติงานอยู่ใต้น้ำได้ถึง ยี่สิบเอ็ด วัน โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมารับออกซิเจนธรรมชาติเหนือน่านน้ำ ความเร็วที่ทำได้สูงสุดคือ ยี่สิบ นอต และสามารถติดตั้งจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำบนพื้นดินแบบ วาย เจ แปด เอ็กซ์ ได้อีกด้วย เรือดำน้ำ เอส สองหก ที หยวนคลาสนี้มีราคาประมาณ สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทด้วยกัน อันดับที่ เก้า Los Angeles Class เรือดำน้ำแบบไล่ล่าที่เรียกว่าเป็นทัพหน้าของสหรัฐเลยทีเดียว ในปัจจุบันยังมีเรือดำน้ำคลาส Los Angeles ประจำการอยู่ถึง สี่สิบสี่ ลำ จากที่เคยผลิตมาทั้งหมด หกสิบสอง ลำด้วยกัน ความเร็วสูงสุดขณะดำน้ำอยู่ที่ สามสิบสาม นอต ด้วยความเร็วสูงสุดขณะอยู่บนผิวน้ำที่ ยี่สิบ นอต ติดตั้งจรวดขีปนาวุธโทมาฮอค จรวดฮาพูนสำหรับการตอบโต้บนผิวน้ำ และทุ่นระเบิดแบบ เอ็ม เค หกเจ็ด เอส และ เอ็ม เค หกสิบ ซึ่งราคาเรือดำน้ำ Los Angeles Class เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อยู่ที่ เก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทด้วยกัน ลำดับที่ แปด Rubis Class เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ เจเนเรชันแรกของประเทศฝรั่งเศส มีเพียง หก ลำในโลกเท่านั้น ซึ่งความเร็วสูงสุดของมันในขณะดำน้ำอยู่ที่ ยี่สิบห้า นอต ติดตั้งจรวดตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำโดยเฉพาะ พร้อมจรวดมิสไซล์เอ็กโซเซตสำหรับการตอบโต้บนผิวน้ำ รองรับการใช้งานได้ถึง ยี่สิบห้า ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง เนื่องจากเรือดำน้ำ Rubis Class ลำนี้ เป็นเรือลำน้ำพลังงานนิวเคลียร์นั่นเอง ส่วนราคาของเรือดำน้ำ Rubis Class ไม่ได้รับการเปิดเผยแต่อย่างใด อันดับที่เจ็ด Victor ทรี Class เรือดำน้ำคลาส Victor ทรี ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัย สหภาพโซเวียตยังไม่ล่มสลาย ณ เวลานี้เหลือประจำการอยู่เพียง สี่ ลำเท่านั้น ความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่ สามสิบสอง นอต สามารถปฏิบัติการใต้ผิวน้ำได้นานถึง แปดสิบ วัน อีกทั้งยังสามารถใช้งานได้นานถึง สามสิบ ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง เนื่องจากเรือดำน้ำ Victor ทรี Class เป็นเรือดำน้ำที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์นั่นเอง Victor ทรี Class ติดตั้งมิสไซล์แบบ Starfish สอง ลูก จรวดตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำ สิบแปด ลูก มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันสหภาพโซเวียตจากการโจมตีของเรือดำน้ำฝ่ายศัตรูโดยเฉพาะ Victor ทรี Class ไม่ได้ปรากฏราคา จำหน่ายแต่อย่างใด อันดับที่หก Trafalgar Class ในปัจจุบันเหลือประจำการอยู่เพียง หก ลำเท่านั้น ความเร็วสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ สามสิบ นอต ดำน้ำได้นาน เก้าสิบ วัน พกพาขีปนาวุธหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น จรวดโทมาฮอค สเปียร์ฟิชตอร์ปิโด พร้อมทั้งติดตั้งระบบโซน่า สองศูนย์เจ็ดหก ตรวจจับความเคลื่อนไหว ซึ่งเรือดำน้ำคลาสนี้ถึงเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพเรือสหราชอาณาจักร ก่อนจะปรับเปลี่ยนไปใช้คลาสอาร์ตุช ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยมากกว่านั่นเอง สำหรับราคาของ Trafalgar Class อยู่ที่ สองร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทด้วยกัน อันดับที่ห้า Type ศูนย์เก้าสาม เชียงคลาส Type ศูนย์เก้าสาม เชียงคลาส มีเพียงสามลำเท่านั้นที่กำลังปฏิบัติการอยู่ แต่กองทัพเรือจีนมีแผนจะนำเข้าที่ประจำการในน่านน้ำทั้งหมด ห้า ลำด้วยกัน ความเร็วสูงสุดของเรือดำน้ำลำนี้อยู่ที่ สามสิบห้า นอต ขณะดำน้ำ รองรับการปฏิบัติการใต้น้ำได้นานสูงสุด แปดสิบ วัน หรือนานจนกว่าอากาศและอาหารจะหมด สามารถติดตั้งขีปนาวุธมิสไซล์แบบ วาย เจ แปดสิบสอง พร้อมท่อบรรจุตอร์ปิโดอีก หก ท่อด้วยกัน เรือดำน้ำ Type ศูนย์เก้าสาม เชียงคลาสไม่ได้รับการเปิดเผยราคาการจัดจำหน่ายแต่อย่างใด อันดับที่สี่ Astute Class Astute Class เป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่มีขนาดใหญ่ และทรงพลังมากที่สุดของกองทัพเรือสหราชอาณาจักร มันพรั่งพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ สามารถพกพาจรวดตอร์ปิโดได้มากถึง สามสิบแปด ลูก แต่อย่างไรก็ตาม ณ เวลานี้ยังมีประจำการอยู่เพียงแค่หนึ่งลำ และมีแผนจะนำเข้าประจำการอีกหกลำ ปฏิบัติการใต้น้ำได้นาน เก้าสิบ วัน และสามารถติดตั้งจรวดมิสไซล์แบบโทมาฮอคและจรวดฮาพูนได้อีกด้วย Astute Class มีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทด้วยกัน อันดับที่สาม Seawolf Class Seawolf Class เปรียบเสมือนเรือดำน้ำคลาสลอสแอนเจลิสรุ่นปรับปรุงใหม่ แต่ด้วยงบประมาณที่จำกัด มันจึงสร้างได้เพียงแค่สามลำเท่านั้น Seawolf Class มีความเร็ว top speed ของมันอยู่ที่ สามสิบห้า นอตขณะดำน้ำ และ สิบแปด นอตเมื่ออยู่เหนือผิวน้ำ ติดตั้งท่อบรรจุตอร์ปิโด แปด ท่อ รองรับจรวดได้ถึง ห้าสิบ ลูก หรือถ้าเลือกบรรจุทุ่นระเบิด ก็สามารถบรรจุทุ่นระเบิดได้ถึง หนึ่งร้อย ลูกเลยทีเดียว Seawolf Class มีราคาค่าตัวอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทด้วยกัน อันดับที่สอง Akula ทู Class สหภาพโซเวียตสร้างเรือดำน้ำคลาส Akula ทู เป็นจำนวนด้วยกันทั้งสิ้น สิบห้า ลำ แต่ปัจจุบันใช้ประจำการอยู่เพียง เก้า ลำเท่านั้น ซึ่งเรือดำน้ำรุ่นนี้ได้ติดตั้งระบบเก็บเสียงที่สุดยอด มันจึงสร้างความกังวลใจให้กับกองทัพเรือสหรัฐเป็นอย่างมาก โดย Akula ทู Class สามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ สามสิบสาม นอตขณะดำน้ำ และสามารถดำน้ำได้นานกว่า หนึ่งร้อย วัน หรือนานจนกว่าอาหารและอากาศจะไม่เพียงพอ Akula ทู Class สามารถติดตั้งตอร์ปิโดหรือมิสไซล์นำวิถีได้มากถึง สี่สิบ ลูกด้วยกัน ราคาค่าตัวของ Akula ทู Class เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทนั่นเอง อันดับที่หนึ่ง Virginia Class Virginia Class ถูกสร้างมาเพื่อแทนที่คลาส Los Angeles โดยเฉพาะ มันถูกติดตั้งเทคโนโลยีแบบล้ำสมัยมาแบบเต็มลำ ไม่ว่าจะเป็นเสากระโดงเรือที่ติดกล้องความละเอียดสูง หรือระบบไฟส่องสว่างแบบเป็นรูปแบบ รวมไปถึงระบบวัดระยะด้วยเซ็นเซอร์แบบอินฟราเรด ณ เวลานี้ Virginia Class ถูกส่งออกมาประจำการ เจ็ด ลำด้วยกัน โดยสามารถความความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า นอต และสามารถดำน้ำได้แบบไม่จำกัด ไม่เพียงเท่านั้น มันยังติดตั้งเครื่องยิงจรวดแบบแนวตั้งที่รองรับจรวด missile โทมาฮอคได้ถึง หนึ่งร้อยเก้า ลูก พร้อมท่อบรรจุตอร์ปิโด เอ็ม เค สี่สิบแปด อีก สี่ ท่อ ถือได้ว่าเป็นเรือดำน้ำที่ครบเครื่องและทันสมัยมากๆที่โลกใบนี้มี Virginia Class มีราคาค่าตัวอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนั่นเอง อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ